สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ กาเฟนแบกเผยแผนใหม่จากสล็อตทำฟอร์มพุ่ง รับตอนนี้เล่นสนุกกว่าเดิมเพราะได้อิสระมากขึ้น ไรอัน กาเฟนแบกโชว์ฟอร์มสุดยอดอีกครั้ง พร้อมเผยเคล็ดลับเบื้องหลังผลงานร้อนแรง หลังได้บทบาทใหม่จากกุนซืออาร์เน่สล็อตที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่นะครับ ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากาเฟนแบกเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนเอเวอร์ตันไปได้ 2-1 โดยเขาเป็นคนยิงประตูขึ้นนำสุดสวยก่อนจะแอสซิสต์ให้ฮูโก้เอกิติเก้ยิงประตูที่ 2 แบบใจเย็น หลังจบเกมมิดฟิลด์วัย 22 ปีให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport พร้อมเปิดเผยว่าการเปลี่ยนแปลงของทีมในฤดูกาลนี้คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เขาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเกินคาด โค้ชให้ความมั่นใจกับผมครับ ฤดูกาลนี้พวกเราในแดนกลางมีอิสระมากขึ้น ปีที่แล้วผมเล่นต่ำมากอยู่ตรงเบอร์ 6 ลึกๆตลอด แต่ตอนนี้ผมสามารถเติมขึ้นหน้าได้มากขึ้น ซึ่งคุณก็เห็นแล้วในวันนี้กาเฟนแบกกล่าว ผมคิดว่านั่นคือจุดแข็งของผม และผมก็มีความสุขกับมันมาก รวมถึงดีใจกับประตูที่ยิงได้ด้วยนะครับ แข้งดัชรายนี้ทำไปแล้ว 2 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 5 เกมหลังสุด ทั้งที่ซีซั่นก่อนเขายิงไม่ได้เลยตลอดทั้ง 49 นัด ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปิดบังว่าเขามุ่งมั่นอยากยกระดับผลงานให้ชัดเจนในซีซั่นนี้ ซีซั่นที่แล้วผมยิงไม่ได้เลย ดังนั้นผมก็เลยอยากมีทั้งประตูและแอสซิสต์มากขึ้นในปีนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็แฮปปี้สุดๆเลยครับ ขณะที่อาร์เน่สล็อตเองก็ถูกถามถึงบทบาทใหม่ของลูกทีมรายนี้เช่นกันในงานแถลงข่าวหลังเกม โดยกุนซือชาวดัชยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแท็กติกคือสิ่งที่ทีมจำเป็นต้องทำเพื่อไม่ให้คู่แข่งจับทางได้ง่าย และเพราะทีมมีนักเตะใหม่ที่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้ว นี่คือวิวัฒนาการของทีมครับ คุณต้องคอยปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ อยู่ตลอด ต้องรักษาสิ่งดีๆ ไว้ และต้องรู้ด้วยว่าคู่แข่งพยายามปรับตัวเพื่อรับมือเราเช่นกัน เราจึงต้องพัฒนาอยู่เสมอ ปีนี้เรามีนักเตะใหม่ที่ไม่เหมือนปีที่แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเขาได้อิสระเต็มที่ แต่เขามีจังหวะที่สามารถช่วยเกมรุกได้มากขึ้น และมันก็ขึ้นอยู่กับการเพรสซิ่งของคู่แข่งด้วยนะครับ ใช่ครับ เขามีอิสระมากขึ้นหน่อยในบางจังหวะ แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่สถานการณ์ด้วย ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนของกาเฟนแบกลิเวอร์พูลกำลังได้มิดฟิลด์ที่ครบเครื่องในระบบของสล็อต ซึ่งอาจกลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญในภารกิจลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ครับ เอกิติเก้ปลื้มใจยิงประตูชัยใส่เอเวอร์ตันพร้อมแซวให้โค้ชปวดหัวกับการเลือกใช้อีซัก เอกิติเก้ยืนยันว่าเขามีความสุขกับการร่วมทีมกับอเล็กซานเดอร์ อีซัก และพร้อมทำให้อาร์เน่ สล็อตต้องปวดหัวกับการตัดสินใจเลือกใช้งานในเกมรุกนะครับ แม้ว่าแฟนบอลจะตั้งคำถามกับการที่ลิเวอร์พูลลงทุนกว่า 200 ล้านปอนด์กับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ทั้งเอกิติเก้และอีซักต่างก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของพวกเขาในทีม ที่ต้องลุยทั้งพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพและคาราบาวคัพตลอดซีซั่นนี้ เอกิติเก้ยิงประตูที่ 2 ในเกมชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกให้อีซักลงมาเล่นในช่วง 23 นาทีสุดท้าย ขณะที่ทั้งสองคนยังถูกจับตามองในฐานะคู่แข่งแย่งตำแหน่ง แต่หัวหอกฝรั่งเศสวัย 22 ปี ยืนยันว่าการมีอีซักอยู่ด้วยคือเรื่องดี และเป็นหน้าที่ของโค้ชที่จะเลือกใช้ใคร เขาเป็นนักเตะที่เก่งมากครับ ผมเคยดูเขาเล่นตั้งแต่ก่อนย้ายมา ผมคิดว่าการมีเขาอยู่ด้วยเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผม เอกิติเก้ให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ผมสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ มันเป็นการแข่งขันก็จริง แต่ผมรู้ว่าเราจะได้ลงเล่นร่วมกันและสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ ผมหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้อยู่ในสนามพร้อมกันนะครับ ทุกอย่างมันดีมากและมันก็เป็นปัญหาของโค้ช ส่วนผมก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ คำพูดของเอกิติเก้สะท้อนชัดถึงทัศนคติในทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ ที่ต่างคนต่างยอมรับการแข่งขันภายในทีมอย่างสร้างสรรค์ และมองว่านี่คือสิ่งจำเป็นในการพาทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ยาวไกล ด้านอาร์เน่ สล็อตเองก็ไม่มองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเลย โดยเขาย้ำว่าการมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนในทุกตำแหน่งคือสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะกับทีมที่มีโปรแกรมลงสนามถี่ถึง 3 เกมต่อสัปดาห์ ไม่เลยครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอะไรทั้งนั้น ผมคิดว่านักเตะ 2 คนนี้ก็คงดีใจที่เรามีทั้งคู่ไว้ใช้งาน สล็อตกล่าวกับ TNT Sport บางทีในระยะยาวพวกเขาอาจจะเริ่มคิดว่า แล้วเวลาเล่นของฉันล่ะ แต่มันชัดเจนว่าพวกเขาเข้าใจดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะลงเล่น 90 นาทีเต็ม 3 นัดใน 7 วันตลอดทั้งฤดูกาล ฮูโก้เพิ่งอายุ 22 ปี มาจากลีกที่ต่างออกไป และต้องปรับตัวกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีก การเล่น 3 นัดใน 1 สัปดาห์ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณจะเห็นได้เลยว่า ใครบ้างที่คุ้นเคยแล้ว เช่น ไรอัน โดมินิก เวอร์จิล อีบู และโม พวกเขาชินแล้ว ส่วนผู้เล่นใหม่ๆ ต้องใช้เวลา อีซักเองก็ยังไม่พร้อมลงเล่นเต็ม 90 นาทีเลยด้วยซ้ำ เราต้องค่อยๆ พาเขาไปให้ถึงจุดนั้น โดยเฉพาะเรื่องความฟิต ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องบริหารให้ดีมากๆ มันดีนะครับที่เรามีตัวเลือก 2 คนในตำแหน่งนี้ เพราะหากถามผู้จัดการทีมทุกคนในลีกนี้ พวกเขาก็อยากมีตัวสำรองระดับท็อปในทุกตำแหน่งเหมือนกัน นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมพรีเมียร์ลีกถึงเป็นลีกที่ทุกคนหลงใหล เพราะทุกทีมเต็มไปด้วยนักเตะชั้นยอด และแน่นอนเราเองก็มีเบอร์ 9 ที่ยอดเยี่ยมถึง 2 คนด้วยกันครับ จากสถานการณ์ตอนนี้เอกิติเก้ดูจะมีภาษีดีกว่าอีซักเล็กน้อยในเรื่องความฟิตและจังหวะของเกม แต่ทั้งคู่ก็ยังอยู่ในแผนระยะยาวของสล็อตและดูเหมือนว่าปัญหาของโค้ชที่เอกิติเก้พูดถึงนั้น จะเป็นปัญหาที่น่ายินดีสำหรับลิเวอร์พูล แจ็ค กรีลิชเดือดจัดโวยกรรมการเข้าข้างลิเวอร์พูลหลังเกมดาร์บี้สุดเดือด แจ็ค กรีลิชออกโรงจวกผู้ตัดสินอย่างเผ็ดร้อนหลังเกมพ่ายลิเวอร์พูลในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ โดยชี้ว่าเกิดความลำเอียงหลายจังหวะ พร้อมตั้งคำถามถึงมาตรฐานการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมในสายตาเขานะครับ แม้ลิเวอร์พูลจะออกนำก่อนถึง 2-0 และดูเหมือนจะคุมเกมได้ แต่การยิงตีไข่แตกทำให้ท้ายเกมตึงเครียดขึ้นมา ก่อนที่สุดท้ายหงส์แดงจะคว้าชัยไป แต่สิ่งที่กลายเป็นประเด็นร้อนคือการตัดสินของดาเรน อิงแลนด์ผู้ตัดสินในเกมนี้ โดยแม้จะเป่าฟาวล์ให้ลิเวอร์พูล 11 ครั้งและเอเวอร์ตัน 10 ครั้ง รวมถึงแจกใบเหลืองให้ฝั่งเจ้าบ้าน 2 ใบ และทีมเยือน 3 ใบ แต่ทั้งกรีลิชและกุนซือเดวิดมอยต่างแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เรามั่นใจตลอดว่าจะตีเสมอได้ กรีลิชให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport หลังจบเกม พอได้ประตูคืนมาก็ดูมีลุ้นขึ้น แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึง มันน่าหงุดหงิดในครึ่งหลังเพราะลิเวอร์พูลเล่นช้าตลอด ผมไม่เคยเห็นใครโดนใบเหลืองเพราะรีบเล่นฟรีคิกมาก่อนเลยนะครับ ไม่รู้กฎนี้มันมาจากไหน ช่วงทดเวลาน่ะหรอ แค่ 3 นาทีล้อกันเล่นหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในพรีเมียร์ลีกช่วง 2-3 ปีหลังเลย ผมเข้าใจนะว่าบางครั้งกรรมการก็อยากปล่อยเกมไหล แต่มันรับไม่ได้เวลาที่เราโดนเข้าข้างเห็นๆ อย่างเช่นเราโดนชนไม่เป่าฟาวล์แต่พอฝั่งลิเวอร์พูลแค่โดนแตะนิดเดียว กรรมการก็เป่าให้ทันที มันไม่แฟร์นะครับ กรีลิชยังบ่นเพิ่มเติมถึงกรณีของเคียแนน ดิวส์เบอรี่ฮอลที่โดนใบเหลืองจากการเล่นฟรีคิกเร็ว ทั้งที่ทีมกำลังไล่ตีเสมอ เคียแนนได้ใบเหลืองเพราะเล่นเร็ว ทั้งที่เรากำลังตามหลัง แล้วแบบนี้เราจะมีโอกาสกลับมาได้ยังไง ผมไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับ นอกจากกรีลิชแล้วเดวิดมอยกุนซือเอเวอร์ตันก็ออกมาสะท้อนความรู้สึกไม่พอใจเช่นกัน โดยมองว่าเป็นอีกครั้งที่ทีมของเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมที่แอนฟิลด์ผมเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว และไม่อยากฟังดูเหมือนคนแก่ที่บ่นซ้ำๆแต่ 3 นาทีทดเวลามันตลกมาก เราพยายามเล่นเร็ว แต่กลับต้องรอเป่านกหวีดทุกครั้งในการเล่นฟรีคิก บางจังหวะมันแปลกมาก แต่เราก็ชินแล้วล่ะ เพราะทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเอเวอร์ตันก็รู้ดีว่า มันมักจะเป็นแบบนี้เสมอเวลาเจอลิเวอร์พูล ทั้งนี้ดาร์เรน อิงแลนด์เคยตกเป็นประเด็นดราม่ามาแล้วในอดีต จากเหตุการณ์ VAR ปฏิเสธประตูของหลุยส์ ดิอาซในเกมกับสเปอร์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างกว้างขวาง และยิ่งทำให้การตัดสินล่าสุดถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ แม้สุดท้ายลิเวอร์พูลจะคว้า 3 แต้มในศึกแห่งศักดิ์ศรีได้สำเร็จ แต่ประเด็นเรื่องความเป็นกลางของผู้ตัดสินในเกมนี้ ก็ยังคงตามหลอกหลอนและสร้างแรงกระเพื่อมไม่น้อยในหมู่แฟนบอลนะครับ อดีตบิ๊กเปาอังกฤษจี้เปลี่ยนกฎด่วน หลังเหตุการณ์ดราม่าทดเจ็บน้อยเกินในเกม คีธ แฮกเกตอดีตหัวหน้าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกและอดีตผู้ตัดสินฟีฟ่าออกโรงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎการทดเวลาบาดเจ็บ หลังมองว่าเอเวอร์ตันถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ผ่านมาแฮกเกตให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าการทดเวลาเพียง 3 นาทีในช่วงท้ายเกมนั้นไม่สมเหตุสมผลอย่างแรง พร้อมเสนอให้มีการใช้ผู้ควบคุมเวลาอิสระมาทำหน้าที่แทนผู้ตัดสินในสนามนะครับ ดราม่าทดเจ็บน้อยเกินไป จุดชนวนความไม่พอใจเมื่อเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ กรรมการดาวเรนอิงแลนด์ให้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้น ท่ามกลางความไม่พอใจจากนักเตะและแฟนบอลเอเวอร์ตัน โดยเฉพาะแจ็คกริลิชที่เดินเข้าไปต่อว่าผู้ตัดสินทันทีหลังเกมจนโดนใบเหลืองจากพฤติกรรมดังกล่าว นอกจากนี้ในครึ่งหลังยังมีจังหวะที่ผู้เล่นทั้งสองฝั่งโดนใบเหลืองหลายราย รวมถึงการถ่วงเวลาและเปลี่ยนตัวที่น่าจะทำให้มีการทดเวลามากกว่านั้น แต่กลับไม่มีการขยายเวลาเพิ่มเติม แฮกเกตเสนอใช้ผู้ควบคุมเวลาอิสระ แก้ปัญหาช่วงต้นฤดูกาลเรามีการทดเวลา 10 11 หรือ 14 นาทีใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนจะหายไปอย่างรวดเร็ว แฮกเกตให้สัมภาษณ์ ในเกมดาร์บี้แมตช์วันนี้แค่ 3 นาที มันไม่เพียงพอเลยจริงๆ คนออกกฎต้องเริ่มคิดใหม่ได้แล้วนะครับ ควรเอาเรื่องของเวลาออกจากมือกรรมการในสนาม แล้วใช้ผู้ควบคุมเวลาอิสระที่มีนาฬิกานับถอยหลังแบบหยุดเวลาโดยเฉพาะในสนามเลยจะดีกว่า แบบนี้จะช่วยลดการแกล้งเจ็บหรือลากเกมโดยไม่จำเป็น และทำให้เกมไหลลื่นมากขึ้น นักเตะก็จะอยากเล่นต่อ เพราะรู้ว่าเสียเวลาไปเท่าไหร่ ระบบแบบนี้จะยุติธรรมกับทุกฝ่ายมากกว่านะครับ รูนี่ชี้การดรอปเวียตส์คือสัญญาณแห่งความเคารพ สล็อตวางหมากสุดรัดกุมก่อนหงเฉือนทอฟฟี่ เวนรูนี่เชื่อว่าอาเน่สล็อตแสดงความเคารพอย่างยิ่งต่อฝั่งเอเวอร์ตันของเดวิดมอย ด้วยการตัดสินใจดรอปฟลอเรียนเวียตสตาร์ค่าตัวแพงไว้บนม้านั่งสำรอง ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา รูนี่เผยผ่าน BBC Radio 5 Live ว่าเขามองเห็นเจตนาชัดเจนจากสล็อต ผมคิดว่ามอยวางแผนมาเพื่อคว้าบางสิ่งจากเกมนี้นะครับ เอเวอร์ตันต้องเล่นให้เหนียวแน่น เล่นให้ยากที่จะเจาะ แล้วใช้แนวรุกที่มีพยายามฉกฉวยโอกาสให้ได้ ผมคิดว่าอาร์เน่สล็อตแสดงความเคารพต่อเอเวอร์ตันอย่างมากด้วยการจัดทีมแบบนี้ ดรอปเวียตส์แล้วให้โซบอสไลลงมายืนกลางแทน นั่นคือการให้เครดิตต่อมอยและฟอร์มของเอเวอร์ตันในช่วงต้นซีซั่นนี้จริง ๆ ครับ
สล็อตเผยเหตุผลพักเวียตส์ไม่เกี่ยวกับฟอร์ม แต่เพราะร่างกาย
ด้านอาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้อธิบายถึงการดรอป2ซูเปอร์สตาร์อย่างเวียตส์และอีซักไว้เป็นแผนการจัดการร่างกายล้วนๆ โดยให้สัมภาษณ์กับ TNT Sports ว่าปกติแล้วถ้าคุณไม่ส่งนักเตะลงตัวจริง พวกเขาก็ย่อมจะไม่พอใจหรอกครับ เข้าใจได้ แต่จากที่ผมเห็นอีซักเองก็น่าจะเข้าใจว่าณจุดนี้ยังไม่พร้อมเต็มร้อย เขาเพิ่งเล่นได้ราว1ชั่วโมงในเกมกลางสัปดาห์ เราแค่ต้องค่อยๆ ปรับให้เขาเข้ากับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนกรณีของเวียตส์นั้นสล็อตยืนยันว่าเป็นแค่เรื่องการบริหารพลังงานในโปรแกรมโหด 3 เกมใน 7 วันเท่านั้น เหตุผลก็เหมือนกับที่ผมดรอปแม็กอลิสเตอร์ในเกมกับแอตเลติโกมาดริดเลยครับ เรามีเกมวันอาทิตย์แล้ววันพุธแล้วมาเตะอีกทีวันเสาร์ซึ่งเกมดาร์บี้กับเอเวอร์ตันคือเกมที่ใช้พลังงานสูงมากโซบอสไลที่ได้เล่นต่อเนื่อง 3 นัด ฟิตและชินกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกมากกว่าเวียตส์ที่เพิ่งย้ายมาจากเยอรมนีนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฟอร์มหรือคุณภาพเลย เขาแค่ต้องปรับตัวอีกนิด ผมมั่นใจว่าเขาจะได้ลงเล่น แต่อาจจะไม่ใช่จากการเป็นตัวจริง เกมนี้ไม่ได้มีแค่ผลการแข่งขันเท่านั้นที่น่าจับตามอง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการวางหมากที่ชาญฉลาดของอาร์เน่สล็อตที่ไม่เพียงมองขาดเรื่องแท็กติก แต่ยังกล้าใช้ขุมกำลังในทีมอย่างยืดหยุ่นเพื่อความสดตลอดฤดูกาลอีกด้วยนะครับ สล็อตยันเอง 5 แข้งตัวหลักหงส์พักยาวเกมคาราบาวคัพดวลนักบุญ สล็อตยืนยันชัดเจนว่า 5 แข้งตัวหลักของทีมจะไม่ได้ลงสนามในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันคืนวันอังคารนี้ เพื่อให้พักเต็มที่หลังกรำศึกหนักมา 3 นัดในรอบ 7 วันนะครับ สล็อตให้สัมภาษณ์หลังเกมดาร์บี้ว่า พวกที่ลงเล่นครบ 90 นาที 3 นัดรวดก็คือเวอร์จิล อีบู โม ไรอัน และโดมินิก พวกเขาคุ้นเคยกับความเข้มข้นระดับนี้ดี และก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม แต่ผมบอกได้เลยตอนนี้ว่าคุณจะไม่เห็นพวกเขาในสนามวันอังคารแน่นอนนะครับ แม้จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันจากแชมเปี้ยนชิพ แต่สล็อตก็ไม่ได้มองว่านี่คือเกมที่ง่าย และเตรียมส่งผู้เล่นชุดแข็งลงสนามเพื่อรักษาโมเมนตัม โดยน่าจะเป็นโอกาสของตัวสำรองอย่างฟริมปง โจโกเมส แอนดี้โรเบอร์สัน เคอร์ติสโจน เฟเดริโกเคียซาและริโอเอ็นกูโมฮาที่รอคอยนาทีในสนาม ขณะเดียวกันแข้งใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซักและฟลอเรียนเวียตส์ก็น่าจะได้ลงตัวจริง หลังมีบทบาทน้อยในเกมดาร์บี้ ขณะที่จอร์จี้ มามาดาชวิลี่กับโจวานนี่ เลโอนี่อาจได้ประเดิมสนามนัดแรกอีกด้วยนะครับ สล็อตกล่าวเพิ่มเติมว่าแผนเดิมตั้งใจจะถอดกาเฟนแบกออกในช่วงชั่วโมงแรกของเกมกับเอเวอร์ตัน แต่การเสียประตูทำให้ต้องเปลี่ยนแผน โดยเตรียมให้มิดฟิลด์ดัตช์รายนี้ได้พักเต็มที่ในวันอังคาร ก่อนจะกลับมาฟิตเต็มร้อยสำหรับเกมลีกนัดต่อไป ที่ต้องบุกเยือนคริสตัลพาเลสวันที่ 27 กันยายน นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมทีมที่เล่นในยุโรปอย่างพวกเรา ถึงจำเป็นต้องมีขุมกำลังลึก มันไม่ใช่ข้ออ้างอะไรเลย เรายอมรับสถานการณ์นี้ได้ดี แต่แน่นอนว่ามีปัญหาเรื่องความฟิต เช่น อีซักที่ไม่ได้ซ้อมถึง 4 เดือน แม็กอลิสเตอร์ก็เจ็บยาว แต่ข้อดีคือ ผมมีตัวเลือกมากพอให้ rotation ได้ตลอดสัปดาห์นะครับ การพักตัวหลักครั้งนี้จึงถือเป็นโอกาสทองของแข้งข้างสนามที่พร้อมพิสูจน์ตัวเอง และเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญในการบริหารทีมของสล็อตที่แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนในการวางแผนระยะยาวแบบทีมลุ้นแชมป์ตัวจริง
เคอร์เคสเก็บกวาดเงียบๆ วินัยแน่น ชนะดวล 6 ครั้ง พิสูจน์การตัดสินใจสุดกล้าของสล็อตในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ลิเวอร์พูลเก็บชัยในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ได้อีกครั้ง พร้อมเดินหน้าคว้าชัยในบ้านนัดที่ 5 ติดต่อกันในการเจอกับเอเวอร์ตัน โดยไม่ต้องรอประตูท้ายเกมให้เหนื่อยหัวใจเหมือนหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา แม้ประตูตีไข่แตกของอิดริซาเกในนาทีที่ 58 จะทำให้เดอะค็อปต้องลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำในช่วงท้ายเกม แต่สุดท้ายทีมของอาเน่สล็อตก็ยืนหยัดเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ พร้อมยึดตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างแข็งแกร่งนะครับ เกมนี้สล็อต rotation ผู้เล่นจากนัดชนะแอตเลติโกมาดริดถึง 4 ตำแหน่ง โดยหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่ถูกจับตามากที่สุด คือการ drop แอนดี้โรเบอร์สันแล้วส่งมิลอชเคอร์เคสลงตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย หลายสื่อในอังกฤษถึงกับเซอร์ไพรส์กับการตัดสินใจครั้งนี้ แต่สุดท้ายแนวรับวัย 21 ปีจากฮังการี ก็แสดงให้เห็นว่าทำไมกุนซือชาวดัชถึงไว้วางใจเขา เคอร์เคสโชว์เหนียวเงียบๆ สถิติเข้มทุกจังหวะ จากการเก็บสถิติของโซฟาสกอร์ เคอร์เคสชนะการดวลกับคู่แข่งถึง 6 ครั้งจาก 9 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 31 จาก 35 ครั้ง คิดเป็น 89%เลี้ยงบอลผ่าน 100%วางบอล key pass 1 ครั้ง เคลียร์บอลได้ 6 ครั้ง ตัดบอล 2 ครั้ง และแท็กเกิลอีก 2 ครั้ง
นักข่าวเบนซ์โบกซักถึงกับยกให้เคอร์เคสเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในเกมนี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคให้คะแนนเขา 7 เต็ม 10 พร้อมย้ำว่านี่คือฟอร์มที่เรียกความมั่นใจกลับมาอย่างแท้จริง
โดยเฉพาะการรับมือกับปีกจอมพลิ้วของเอเวอร์ตันอย่าง NDI ทั้งที่เพิ่งเจอเกมสุดย่ำแย่ในนัดบุกชนะเบอร์ลี่เมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งเขาโดนใบเหลืองจากการพุ่งล้ม และถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 38 จนโดนตำนานหงส์แดงอย่างเจมี่คาราเกอร์ตำหนิว่าโง่สิ้นดี แต่เจ้าตัวก็กลับมาอย่างแข็งแกร่งในเกมที่มีความกดดันสูงที่สุดนัดหนึ่งของซีซั่น โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่เอเวอร์ตันบุกหนัก หวังทวงประตูตีเสมอ เคอร์เคสก็แสดงความนิ่งและมุ่งมั่นด้วยการหม่งเคลียร์ลูกอันตรายจากปีกสองฝั่งถึง 2 ครั้ง ซึ่งถ้าเขาพลาดแม้แต่นิดเดียว ลูกนั้นอาจถึงหัวของเจคโอไบรอันที่พุ่งเข้าชาร์จอยู่ก็เป็นได้ ฮีโร่เงียบของเกมที่แฟนบอลเริ่มมองเห็นแสง แม้จะไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักเมื่อเทียบกับดาวยิงอย่างเอกิติเก้ แต่ผลงานของมิลอชเคอร์เคสในดาร์บี้แมตช์หนนี้ ชัดเจนว่าเขากำลังกลายเป็นหนึ่งในอะไหล่คุณภาพที่อาร์เน่สล็อตจะใช้ได้ตลอดฤดูกาล จากความผิดพลาดในเกมก่อน สู่การเรียกความมั่นใจกลับมาในนัดใหญ่ ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของเจ้าหนูวัย 21 ปี และหากรักษามาตรฐานแบบนี้ได้ต่อเนื่อง การเบียดแย่งตำแหน่งกับโรเบิร์ตสันก็อาจไม่ใช่แค่ฝันไกลอีกต่อไปนะครับ
เอกิติเก้ขอแรงกว่านี้ ฮีโร่ดาร์บี้วอนเดอะค็อปร้องเพลงให้ดังกว่าเดิมหลังซัดชัยดับทอฟฟี่ เอกิติเก้ยิ่งขโมยหัวใจแฟนลิเวอร์พูลมากขึ้นไปอีก หลังโชว์ฟอร์มสุดเฉียบยิงประตูชัยในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์พาทีมเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และเมื่อรู้ว่าแฟนบอลแต่งเพลงเชียร์ใหม่ให้ตัวเอง เอกิติเก้ก็ไม่พลาดที่จะฝากข้อความถึงกองเชียร์ด้วยน้ำเสียงสุดประทับใจ ร้องให้ดังกว่านี้อีกได้ไหมครับ สุดยอดไปเลยครับ บอกตามตรง ผมชอบมันมากจริงๆ เอกิติเก้เผยผ่าน LFC TV หลังเกม ทุกครั้งที่ได้ยิน ผมอยากให้มันดังขึ้นไปอีก ผมจะพยายามยิงประตูให้ได้มากขึ้น เพื่อให้พวกเขาร้องให้ดังกว่าเดิมอีกนะครับ ฟังแบบนี้แล้วเดอะค็อปก็คงต้องเตรียมเสียงไว้ให้พร้อม เพราะดูทรงแล้วเอกิติเก้น่าจะได้ซัดอีกไม่น้อยในซีซั่นนี้ ยิงอย่างคม ภูมิใจอย่างแท้จริงในดาร์บี้แรก ลูกยิงผ่านขาของพิกฟอร์ดนั้นหลายคนถึงกับเปรียบว่าคล้ายกับสมัยตอเรส ที่เคยสังหารคู่แข่งแบบเยือกเย็นในเกมใหญ่เช่นนี้ โดยเจ้าตัวก็ยอมรับว่ารู้ซึ้งดีถึงความหมายของเกมดาร์บี้แมตช์และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะในค่ำคืนที่แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟ ผมรู้ดีว่านี่คือเกมที่สำคัญมากสำหรับแฟนบอล ดังนั้นการเก็บชัยชนะได้วันนี้มันมีความหมายมากครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าแฟนๆ ในสนามส่งเสียงกันดังมาก เป็นบรรยากาศที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ และมันทำให้ผมมีความสุขมาก เราต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้แบบนี้เรื่อยๆ นะครับ แม้จะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นซีซั่น แต่ฮูโก้ เอกิติเก้กำลังกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของเดอะค็อปอย่างรวดเร็ว
ของจริงริโอซูฮกกลางหงส์แดง แฟนลิเวอร์พูลเห็นตรงกันเป๊ะหลังเกมดาร์บี้เดือด แม้จะเป็นตำนานแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ริโอเฟอร์ดินานด์ก็ยังต้องยอมซูฮกฟอร์มของแข้งลิเวอร์พูลที่ระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้และเชื่อได้เลยว่าแฟนหงส์แดงทั่วโลกต้องพยักหน้าตามแบบไม่ลังเลนะครับ หลังจากเอกิติเก้ยิงตุงตาข่ายจากจังหวะจ่ายของกาเฟนแบกเฟอร์ดินานด์ก็รีบโพสต์ข้อความสั้นๆผ่าน X ว่ากาเฟนแบกนี่ของจริงเลยนะครับ มิดฟิลด์เบอร์ 38 โชว์คลาสเหนือชั้น ควรค่าแก่คำยกย่องทุกประการ กาเฟนแบกวัย 23 ปี กลายเป็นหัวใจในแดนกลางของลิเวอร์พูลยุคอาเน่สล็อตไปแล้วเต็มตัว โดยเฉพาะสัปดาห์นี้ที่เขาระเบิดฟอร์มต่อเนื่องจากเกมชนะเบิร์นลีย์และบิ๊กแมตช์แอตเลติโกมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนมาเบิกสกอร์และจ่ายสวยในเกมวันนี้ ฟอร์มของเจ้าตัวถือว่าครบเครื่องทั้งรุกและรับ สถิติจากโซฟาสกอร์ระบุว่าเขาชนะดวลถึง 7 จาก 11 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 47 จาก 56 ครั้ง คิดเป็น 84%เลี้ยงหลบสำเร็จ 100%พร้อมกับแท็กเกิลอีก 5 ครั้ง และจ่ายบอลสำคัญอีก 1 หน เรียกได้ว่ากระจายงานทั้งสนามแบบไม่มีพักนะครับ จากตัวสำรองสู่หัวใจของทีม ยิ่งนึกย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนๆ ยากจะเชื่อว่าเคยมีช่วงที่เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปและหากลิเวอร์พูลคว้าตัวมาตินซูบีเมนดี้เมื่อปีก่อนจริงตามข่าว กาเฟนแบกอาจไม่มีพื้นที่ยืนในทีมชุดนี้เลยก็เป็นได้ แต่ตอนนี้แฟนหงแดงไม่มีใครอยากแลกเขากับกองกลางคนไหนในโลกทั้งนั้นนะครับ ผลงานระดับนี้คำว่าของจริงที่ริโอใช้คงไม่เกินเลยแม้แต่นิดเดียว และหากกาเฟนแบกรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป เขาอาจจะกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับโลกอย่างแท้จริงในเร็ววันแน่นอนนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 21 กันยายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ